สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณหนิงพาทุกคนมาเที่ยวฝั่งต้านะครับ ฝั่งต้าหรือบ้านหมู่บ้านชัยฐานนะครับ ฝั่งต้าชัยฐานนั่นแหละนะครับ ก็เป็นภูเขาเล็กๆที่ดูกระเซาะนะคล้ายๆกับ แพะเมืองผีนะครับ ที่เหมือนจังหวัดแพร่นะทุกคน ระยะประมาณสองร้อยเมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมว่าประมาณสามไร่กว่านะ แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ ได้ประมาณสี่ถึงหกถึงเจ็ดเกือบสิบไร่แล้วนะเนี่ยผมว่า ตอนนี้กำลังปรับปรุงโฉมใหม่นะครับทุกคน นะฮะจะเป็นทางเดินอย่างนี้เลย นะครับ นี่ทางเข้า แต่ยาวจะถึงโน่นเลย อีกหน่อยสวยมากเลยนะครับ มีศาลาด้วย แล้วก็มีสะพานตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองซูมดู ไงสะพานตรงนี้ฮะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็มาพักผ่อนตรงนี้ แล้วก็เราจะได้ อ่ามาถ่ายรูปกับวิวตรงนี้นะครับ และที่สำคัญเราเห็นตอนนี้เห็นให้ดู กำลังสร้างรูปปั้นไดโนเสาร์นะครับ เนี่ยอ๋อซูมไม่ใช่ แต่รูปปั้นไดโนเสาร์สวยครั้งหนึ่งอ่านี่ฮะ ไดโนเสาร์นะครับ ว่าหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวห้าตัวด้วยนะครับทุกคน อีกหน่อยแล้วเราได้มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ไดโนเสาร์อำเภอ เชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ อันนี้ดูซูมดูใกล้ๆนะครับ แพะ เหมือนแพะเมืองผีที่ อ่าจังหวัดแพร่นะครับ ที่โดนกัดเซาะนะ แต่นี่เป็น ผาที่โดนกัดเซาะประมาณสองร้อยเมตรนะครับทุกคน ถึงนู่นเลยนะครับ สวยดีนะครับถ้าถ่ายใกล้ๆผมว่าสวยกว่านี้อีกนะครับ ตอนนี้ ที่ผมมาเนี่ยคือเขายังไม่ให้ ไม่ให้ไปถ่ายใกล้ๆนะครับ เพราะตอนนี้กำลังปรับปรุงเพื่อจะเตรียม อ่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวตอนในช่วงสงกรานต์นะครับ ให้ทันสงกรานต์นะครับ อีกหน่อยผมว่าสวยมากๆเลยแหละนะครับ ไงก็ใครได้มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวแล้วกันนะครับ อ่าผมว่าอีกหน่อยแล้วน่าจะมีแบบ อ่าชมวิวตรงนี้เนาะอาจจะมีเรือมีแพตรงนี้ ชมวิวบรรยากาศนะครับ อ่า หรือจะขายของตรงนี้นะแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่หนึ่งของอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาเนี่ย ที่บ้านอ่าฝั่งต้าชัยฐานตรงนี้นะครับ แต่จะเป็นมุมท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องจะไปเที่ยวจังหวัดน่านจะไปน่านจะมาเที่ยวพะเยาหรือไปเที่ยวทางผ่านตรงนี้ ก็แวะ มาถ่ายมาเที่ยวที่ฝั่งต้าตรงนี้นะครับ ที่คล้ายๆกับแพะเมืองผี จังหวัดแพร่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคนนะครับคุณหนึ่งแนะนำครับ นะของอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ฝั่งต้านะครับ แต่อีกหน่อยผมว่าจะน่าจะปรับปรุง ให้มีความหลากหลายมากกว่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามีโอกาสจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ วันนี้ถ่ายได้แค่นี้นะครับ มีได้แค่ซูมแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะเจอคลิปหน้านะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ที่ฝั่งต้าชัยฐาน อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ